สวัสดีค่ะเช้ามื้อนี้มลฤดี Channal สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านค่ะ มื้อนี้มลฤดีกับสิพาพี่น้องมาเข้าสวนหมักแตงหน่อยคือเก่าค่ะ พามาเบิงสวนแตงของมลฤดีค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นสวนหน่อยๆจังสี่พี่น้องมลฤดีได้ละเด้60 บาทละค่ะเช้านี้ได้60 บาทแล้วมีพี่น้อง เพิ่นมาถามซื้อฮอดเฮือนฮอดบ้านเลยค่ะมื้อนี้ก็เลยสิเก็บ มาเก็บอีกก่อนอีกรอบหนึ่งสวยๆมื้อนี้มาเก็บอีกก่อน เก็บไปกินกับป่นค่ะรอบนี้ นี่ค่ะ ปลูกกินเองกันสบายใจค่ะปลอดสารค่ะ พี่น้องคะมลฤดี เพิ่งลองใส่ฝุ่นขี้ไก่เบิ่งค่ะว่าสิเป็นจั่งใด ทดลองค่ะผู้เทื่อบ่ได้ใส่ดอก รอบนี้มีผู้ว่าใส่ฝุ่นขี้ไก่นำเด้อ ก็เลยเอา ฝุ่นขี้ไก่มาใส่ค่ะ อันนี้สิเป็นถั่วค่ะพี่น้อง กำลังจับ แหล่งอาหารก็อยู่หลังบ้านนี่ก็ดีดีค่ะ คิดอยากน้ำใดก็มาเก็บเลยค่ะพี่น้อง ดีอยู่เด้มลฤดีว่า ปลูกไว้กินเองกับใครก็ซื้อเพิ่นค่ะ เบิ่งความงามค่ะ จับชุกช่อโลดค่ะพี่น้อง แตงน้อย ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแตงใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ มื้อวานนี้ได้เก็บอยู่ค่ะ ลูกหนึ่ง มื้อวานนี้ได้ลูกหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนน้อยๆ มลฤดีค่ะ พอได้เก็บ พอได้เงิน 5 บาท 10 บาทค่ะ แต่ละเช้าแต่ละแลงค่ะ แตงก็ใหญ่ไวๆ เด้พี่น้อง เช้าก็เก็บ แลงก็เก็บค่ะ เนี่ย ลูกหนึ่ง ตัวนี้คือบ่เต็มหน่อ ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ย่างออกมาหลังบ้านก็มีได้กินแล้ว มลฤดี ย้านพี่น้องบ่เชื่อว่าหมากแตงมลฤดีนี่ปลอดสารเด้พี่น้อง ย้านบ่เชื่อว่าแตงปลอดสาร เช็ดเสื้อกินเลยค่ะ ฟังเสียงเด้อ ความกรอบ ค่ะ บ่ต้องย้านหยัง บ่ต้องย้านสารเคมี บ่ต้องย้านยาเลยค่ะ เพราะว่าเฮาปลูกกินเองค่ะ เน้นปลูกธรรมชาติเด้อค่ะ สวนมลฤดีนี่ ทุกอย่างปลอดสารค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้ก็ได้พอกินกับป่นล่ะค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่น้อง กดติดตามช่องมลฤดีนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ